เดี๋ยวเราก็จะไปนอน ขอบคุณนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจบ้านน้องรัชญาหลังน้อยๆดวงใจน้อยๆเราจะไขว้ละ <laughs> มาแล้วค่ะ มาเติร์ดก่อนนอนกันค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือ เราคือไม่ต้องถามว่าน้องรัฐจะนอนตรงไหนน้องรัฐก็ ลงเวทีเนี่ยเอานี่ออกก็คือนอนได้เลยเพราะว่านี่ก็คือชุดนอนและนี่ก็คือไม่ต้องทาแป้งไม่ต้องอะไรแล้วเพราะว่าใช้ครีมบำรุงอย่างเดียว ถามพี่เพื่อนๆจะหลับกันลงไหมเนี่ย <laughs> ว่าพี่สุรชัยบอกว่า เนี่ยหนูจะลงเวทีแล้วนะพี่ๆเพื่อนๆเพราะว่าได้ชั่วโมงแล้ว หนูก็ส่งงานทางพี่ยูเขานี่แหละ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่เป็นเพื่อนน้องรัฐนะ ที่อยู่เป็นเพื่อนน้องรัฐเป็นกำลังใจให้กับน้องรัฐน้องรัฐก็จะลงเวทีแล้วนะ ดวงตาสวรรค์ น้องรัฐก็ขอบพระคุณดวงตาสวรรค์อย่างสุดซึ้ง ที่เป็นกำลังใจให้กับน้องรัชญาแล้วเป็นกำลังใจให้กับน้องรัชญาบัลลังก์น้อยๆดวงใจน้อยๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุก กำลังใจทุกแรงสนับสนุน ที่ให้น้องรัฐประสบความสำเร็จ นี่ เราจะส่งรอยยิ้มทักทายพี่ๆเพื่อนๆก่อนนอน นี่คือออกกำลังกาย <laughs> พี่ๆเพื่อนๆออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆ
โจสปีด
<laughs> <laughs> เออ พี่เพื่อนๆบอกว่า ไปกันต่อ จะนอนไงพี่ชัดเดี๋ยวสักพักน้องก็จะลงเวทีแล้วนะขอบคุณดวงตาสวรรค์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่ชัดขอบคุณพี่ใหม่ขอบคุณพี่สุรชัยขอบคุณพี่ๆขอบคุณพี่ทรงเกียรติ ที่มาส่งกำลังใจน้องรัฐ บ้านหลังน้อยๆดวงใจน้อยๆได้กำลังใจที่ดีได้ดวงตาสวรรค์ขอบคุณดวงตาสวรรค์ทั้งหลายที่จดจ้องมองน้องรัชญาบ้านหลังน้อยๆดวงใจน้อยๆขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆดวงตาสวรรค์ขอบคุณ ทุกแรงสนับสนุนขอบคุณทุกกำลังใจ และจะลงเวทีแล้วนะคะโบกมืออำลาบ๊ายบาย พรุ่งนี้เราเจอกันใหม่ ขอบคุณนะคะพี่ชัชพงศ์พรุ่งนี้เจอกันใหม่ <laughs> ถ้าเกิดว่าวันไหนเราไม่ขึ้นมานี่แสดงว่าเราหลับยาวแล้ว <laughs> ไม่ได้ทักทายพี่เพื่อนๆ น้องหลับหัวค่ำแล้วน้องก็หลับบ๊ายบายจานนอนหลับฝันดีนะคะพี่ชัชพงศ์พี่ใหม่ พี่สุรชัย แล้วก็คุณทรงเกียรติและคุณก้าย พี่เพื่อนๆที่เข้ามาทักทาย แม่เจ้ พี่ผัดไทยพี่อดุล บ๊ายบายจุ๊บๆน้องรักก็จะลงเวทีละรักๆเลิฟๆขอบคุณทุกท่านเลยนะลงแล้วนะ โอ้ดวงตาสวรรค์ก็ขึ้นมาอีกจะลง ดวงตาสวรรค์จ๋าขอบพระคุณดวงตาสวรรค์มากๆเลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับ บ้านหลังน้องรัชญาหลังนี้น้อยดวงใจนี้น้อย บายจ้าฝันดีจ้าพี่ชัชพงศ์